นุ่มมากทุกคนนุ่มสุด Hello สวัสดีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกคนทุกท่านนะครับทุกคน ถ้าคุณเบื่อการกินกล้วยธรรมดาครับทุกคน ผมขอเสนอแนะวิธีการทำกล้วย ตากนะครับทุกคน นี่ วันนี้ผมก็จะทำกล้วยตากกันนะครับทุกคน เพราะว่า ไม่อยากกินกล้วยแบบ ธรรมดาอีกต่อไปแล้วครับทุกคนเบื่อแบบนี้แล้ว ก็จะลองวิธีกล้วยตากครั้งแรกในชีวิตนะครับทุกคน นี่ ตอนนี้ผมก็จะปอกเปลือกปอกอะไรปอกเส้นใยบางๆให้หมดนะครับทุกคน และผมก็ผ่าครึ่ง อย่าให้เหลือแม้แต่เส้นใยมันนะครับทุกคน นี่ นี่นะครับทุกคนผมก็จะเอา คือยังไงล่ะผมไม่อยากกินกล้วยธรรมดาอีกแล้วผมก็จะเอากล้วยธรรมดาแหละไปเป็นทำกล้วยตากให้หมดเลยนะครับทุกคน และตอนนี้ผมก็ มีเยอะด้วยดู เต็มกระสอบ และมีอีกเครือหนึ่ง อยู่ข้างในบ้าน เอาตรงนี้ให้เสร็จก่อน วิธีทำของผมก็ง่ายๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะอธิบายไปก่อนแบบล่วงหน้านะครับทุกคนเพราะว่า ผมได้ตากไว้สักประมาณ 4-5 วันนะครับทุกคนแต่ว่าในช่วง 4-5 วันเนี่ยก็คือเราต้องหมั่
Wow.
นปิ้นไปปิ้นมานะครับทุกคน เพื่อ ให้มันแบบมันแห้งทุกด้านนะครับทุกคน นี่ อย่าลืมครับ เส้นใยออกด้วย ให้มันแห้งทุกด้าน แล้วพอมันได้ที่แล้วนะครับทุกคนให้เราเอาไปนึ่งนะครับทุกคนเพื่อ หรือว่าจะไปอบก็ได้ครับแล้วแต่ วิธีการของแต่ละคนเลย แบบให้ฆ่าเชื้อโรคล้างนะครับทุกคน แล้วเราก็เอาไปรอให้มัน เย็นแล้วก็ใส่ตู้เย็นได้แล้วครับทุกคน แล้วแต่เลยเพราะว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนก็มีวิธีแบบนี้ ถ้าอยากเห็นผมเป็นไงก็รอดูนะครับ ตอนนี้ขอผ่าอีกนิดนึงก่อน วิธีก็ไม่ยากนะครับทุกคนง่ายๆ สไตล์ Bird Nong Krating วันนี้จะมาเป็นมือเชฟสักหน่อย นี่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะทำก่อนครับทุกคนเดี๋ยวรอ ตอนที่ผมเสร็จทุกอย่างก่อนผมให้ดูว่าเยอะแค่ไหนนะครับ เอาละครับทุกคนทุกท่านนะครับทุกคนอันนี้ผมก็จะเอาไปตากนะครับทุกคน ถึงขั้นตอนคือผมทำทั้งหมดคืออยู่ที่3ถาดนะครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมดูตอนเสร็จนะครับทุกคนว่าจะเป็นไง ป่ะ
Three, two,
เอาครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบ 10 วันนะครับทุกคน ผมลืมกล้วยตากไว้นะครับ แล้วผมก็จะไปเอากล้วยตากนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวรออยู่นี่นะ เอาครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเอาไปนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับทุกคน ไป เราก็จะเอานี้ไปลองนะครับทุกคน เพราะเราจะเอาไปนึ่งนะครับทุกคน ไป ขนาดหม้อน้อยเดียวนะ <laughs> อันนี้เยอะเหรอ เอาครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ผม <laughs> จะเอาไปนึ่งนะครับทุกคน ตอนแรกว่าจะจุดไฟ แล้วตอนนี้มันก็มาค่ำนะครับทุกคน ผมต้องมีเวลาไปวิ่งนะครับ ผมก็เลยจะต้องเอานึ่งโดยแก๊สเอานะครับทุกคน
Wow.
หม้อนึ่งก็น้อย เอาจุดไฟนะครับ เดี๋ยวผมไปตัดคลิปไปเลยเนาะครับทุกคนเนาะ ไปถึงตอนที่ผมใส่เสร็จแล้วก็เขาจะเอาไปนึ่งกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องย่อตัวนิดหน่อยนะครับทุกคน เพื่อให้เห็นมุมกล้องนะครับ นี่ครับ เยอะไหม ผมไม่รู้ว่าทำไหม เดี๋ยวก็ลองกันนะครับ พอดีว่าหม้อนึ่งมันหายไปนะครับ ผมก็เลยต้องหาวิธีนี้เอาครับ <laughs> นี่ก็ต้องรอดูและรอกินนะครับ เอาละครับทุกคนทุกท่านตอนนี้ผมก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอยากให้ทุกคนดูสีนะครับ นี่เป็นไง เป็นไงทุกคนแจ๋วปะเฮ้ยแมวออกไปก่อน ครับ
ลูกพอเบอร์3ก็อากาศดีเบอร์
ครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปก่อนนะครับทุกคน ทุกคนครับเมื่อกี้ผมก็ ไปเอาแบตเตอรี่ให้พ่อผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้เร็วที่สุดนะครับ นี่ครับทุกคนตัวอย่างมัน เดี๋ยว ไปเอามานะครับ ถ้ามันเย็นทุกคนก็เก็บใส่ถุงแล้วก็เอาไปตู้เย็นได้เลยนะครับ ทุกคนเพราะว่ามันกินได้นานมาก อันนี้จริงๆแต่ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะครับ ทุกอันตอนนี้มันนุ่มมากครับ ทุกคนไม่ต้องสงสารนะครับเพราะว่า มันเพิ่งนึ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยว มันก็หดเองแหละ นุ่มมากทุกคนนุ่มสุดๆเลย พอได้พอได้ ไม่เอาเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมไม่แบ่งนะผมต้องไปตัดผมก่อนนะครับ ดู สุดยอดปะ ดูสีมัน ใครได้ผัวเป็นไอเบิร์ดนะบอกเลย โคตรโชคดีอ่ะ ไปก่อนนะครับทุกคน